สวัสดีครับ ครูหนุ่มคริสเตียนปิงปอง วันนี้จะให้ความรู้เกี่ยวกับยางปิงปองนะครับ ก็ ขอบคุณ FC ที่ติดตามครูหนุ่มคริสเตียนปิงปองมาตลอดนะครับ ตั้งแต่คลิป สอนปิงปองคลิป 1 จนถึง 23 แล้วก็ปิดตำนานการสอนปิงปองที่เป็นคลิปบอกว่าคำว่าสอนปิงปองอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ติดตามความรู้ ติดตามงานสะสม ที่ครูหนุ่มได้ทำในวงการปิงปองนะครับ ก็ วันนี้จะพูดเรื่องยางนะครับ ยาง อุปกรณ์ปิงปองว่ามีความแตกต่าง อย่างแรกก็จะเป็นยางเรียบนะครับผม ยางเรียบก็มีหลายตัวหลายสปินหลายความหมุน แต่ยางเรียบส่วนใหญ่จะนิยมตีลูก บุกหมุนบุกแรงนะครับ บุกสปินนะครับ ยางเรียบก็จะมี แบบ สำหรับบุกนะครับก็จะมี ความเด้งสูงมีความหมุนเยอะนะครับ แล้วก็จะเป็นยางเรียบสำหรับ control ก็จะความเด้งน้อย ความหมุนน้อยนะครับ แล้วก็มียางเรียบอีกแบบนึงคือเป็นแบบ anti นะครับ แต่ผมไม่มีตัวอย่างนะครับ anti ก็คือจะไม่มีความหมุนหรือไม่มีความเด้ง หรือว่าความเด้งความหมุนน้อยมากๆเลยนะครับ จะใช้รับใช้หยุดลูกใช้ บล็อกแล้วก็ สวนกลับด้วยยางอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่แรงขึ้น ส่วนยางเม็ดนะครับ เรามาเข้าใจคำว่ายางเม็ดก่อน ยางเม็ดก็มีหลายประเภทนะครับ มีเม็ดสั้นมีฟองน้ำแบบบุก ก็คือใช้ ชนกระแทก แบบบุกสั้นมีฟองน้ำคล้ายๆกับยางเรียบแต่ว่าความหมุนมันจะน้อยกว่า แต่ความเร็วมันจะมากนะครับ แล้วก็ เม็ดยาวมีฟองน้ำเม็ดยาวมีฟองน้ำก่อน อันนี้คือไม่มีฟองน้ำครับ เม็ดยาวมีฟองน้ำส่วนใหญ่จะใช้เล่นการสับไกลโต๊ะนะครับ แล้วก็ การ ดันแบบลูกแฟลตลูกสปินกลับหลัง เอาใหม่ทบทวน 1ยางเรียบ ยางเรียบนิยมใช้บุกหมุนแล้วก็บุก เร็ว แล้วก็ยางเรียบแบบ control แล้วก็ยาง anti นิยมใช้บล็อกนิยมใช้ทำให้เกมช้าลง ยางเม็ดสั้นมีฟองน้ำ ก็จะเป็นแบบบุกเร็วที่ไม่มีความหมุนมากนะครับ เม็ดยาวมีฟองน้ำ เล่นไกลโต๊ะ แล้วก็ดันให้ลูกแฟลต เม็ดยาวไม่มีฟองน้ำ นี่ครับเป็นตัวอย่างเม็ดยาวไม่มีฟองน้ำ เล่นชิดโต๊ะ เล่นกัน หรือบางชนิดก็สามารถสับไกลโต๊ะได้แต่ก็อาจจะไม่ดีเท่าแบบมีฟองน้ำนะครับ ก็อาจจะสับสนนะครับ ว่ายางปิงปองมันต่างกันยังไงแต่ละอัน จริงๆ หลายยี่ห้อหลายแบรนด์ทั้งจีนทั้งญี่ปุ่นทั้งยุโรปเยอรมัน สวีเดนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ที่มี ITTF รับรองตรงนี้ ITTF รับรอง แต่แล้วแต่สไตล์ของผู้เล่น ว่าจะชอบใช้ยางเรียบบุก ยางเม็ดสั้นชน เม็ดยาวรับ anti เราต้องมาฝึกให้เข้ากับอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับ เพื่อจะ ได้ สร้างปัญหาแล้วก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้NoomChristianPingpong สวัสดีครับวันหยุดวันนี้